สวัสดีครับ FC ทุกท่านทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ วันนี้มาพบกับหนุ่มต้นอีสานครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการเก็บรักษาต้นมันท่อนมันเอาไว้ปลูกหน้าฝนครับ ว่าเราทำแบบไหนครับ จะให้ต้นที่เรายังมีความสด ไม่แห้งเกินครับ ไม่แห้งสามารถลำต้นยังเขียวยังรอหน้าฝนอีก เพราะว่าเราตัดต้นมันช่วงนี้ครับ เถี่ยฝนจะมาก็อีกได้ประมาณเดือนกว่าๆเก็บ2 เดือนครับ เราก็ทำการตัดต้นมันแล้วก็มาเก็บรักษาไว้ครับ เอาไว้ปลูก นี่ครับ พามาชมครับ นี่ครับ ต้นมันของผมครับ ที่จะปลูกปีนี้ครับ ที่ตัดไว้ตั้งไว้ครับ ตั้งไว้เป็นกองเป็นกองครับ นี่ครับ นี่ครับ มัดมัดรวมแล้วก็ตั้งเป็นกองเป็นกอง เอาปลายมันพาดกันครับ เราก็มาดูครับ นี่ครับ วิธีการเก็บรักษาของผมครับ อันนี้คือวิธีการเก็บรักษาของผมนะครับ นะครับ ผมตั้งไว้ให้มันถือขี้ดินครับ นี่ครับ ผมก็เลยเอาดินกบครับ กบรอบกองเลยครับนี่ครับ นี่ครับ กบรอบกอง เอาดินกบรอบกองครับ นี่ครับ เอาดินกบรอบกอง รอบกองเลยครับ เขี่ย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 ถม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 ให้รอบกอง วันนี้ผมก็สูบน้ำมานะครับ สูบน้ำมาลดครับ นี่ครับ ดูครับ ดินยังมีความชื้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมสูบน้ำจากสระมาลดมาลาด ให้ท่อนมันต้นมันเราให้ดินมันยังมีความชื้น ดินไม่แห้งครับ นี่ครับ ดูครับ นี่คือวิธีการเก็บรักษาต้นมันให้มีความสดไม่แห้งครับ สามารถรอปลูกหน้าฝนได้ครับ เราไม่ต้องคิดมากว่าต้นมันเราจะแห้งครับ เพราะว่านี่มันคือตากที่แกล้งเลยครับ ถือแสงแดดรับแสงแดดสมบูรณ์ครับ นี่ครับ สมบูรณ์เลยครับ ดูครับนี่ครับ นี่คือวิธีการของผมเองนะครับ นี่ครับ ปักไว้ตามขี้ดินครับแล้วก็ ขี้ดินถมแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ ให้ดินมีความชื้นครับนี่ครับดูครับดินยังมี ความชื้นครับ เพราะว่าผมสูบน้ำใส่ครับ นี่ครับรับรองว่าต้นมันเราไม่ตายครับไม่แห้งครับถ้าเราทำวิธีนี้ครับ นี่ครับ เพราะว่า ต้นมันได้ กินดินครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับผมสูบน้ำจากสระนี้ครับ นะครับผมสูบน้ำจากสระนี้ใส่ครับ นี่ท่อสูบน้ำของผมครับ นี่ครับท่อสูบน้ำ ตั้งเป็นแถวเป็นแถวเป็นกองเลยครับนะครับ แล้วก็เขี่ยขี้ดินใส่ถม กบด้านข้างมันเลยครับ ครับ ดูครับ ดินก็มีความชื้นอยู่ครับ รับรองว่าต้นมันเราไม่ตายครับ เพราะว่าดินมีความชื้นครับนี่ครับ สูบน้ำใส่เลยครับถูกสูบน้ำราดเลยครับ ราดต้นมันเราเนี่ยครับเนี่ย ครับ อีกสองกองครับนุ่นกองหนึ่งครับ อันนั้นกองบนครับอีกกองหนึ่งครับ เพราะว่าเราต้องเก็บไว้บำรุง วิธีการเก็บไว้อย่างนี้ครับ ถ้าเราเอาไว้ที่แจ้ง เจอแสงแดดแบบนี้ครับ เราต้องให้ดินมีความชื้นครับ อย่าให้ดินแห้งครับ ถ้าดินแห้งนี้ ต้นมันเราจะ ไม่สมบูรณ์ครับมันจะเหี่ยวจะแห้งครับ ถ้าเราเอาไว้กลางแดดอย่างนี้ครับยกเว้นเอาไว้ที่ร่มครับ เอาไว้ที่ร่มนี้ ไม่เป็นไรครับ ต้นมันเราก็ ไม่เสียหายมากมายครับถ้าเราเก็บไว้ที่ร่มแต่ว่าของผมนี่คือเอา เก็บไว้ที่กลางแดดเลยครับ เก็บไว้ที่กลางแดดมันดีกว่าครับได้รับแสงแดดค่า ได้รับแสงแดดดีกว่าจุดที่ร่มครับแต่ เอาไว้กลางแจ้งนี้เราต้อง ตั้งไว้อย่างนี้ครับ ตั้งไว้เป็นกองแบบนี้แล้วเราก็สูบน้ำใส่ครับสูบน้ำราดเลยครับ นะครับ สูบน้ำราดนะ ท่อ นะครับ สูบน้ำราดมัน ให้ดินมีความชื้น อยู่ได้เป็นเดือน2 เดือนนะครับ อยู่จนหน้าฝนมาได้ครับ ช่วงฝนตกมา อยู่ได้เลยครับไม่มีตายครับแบบนี้ครับถ้าเราเก็บรักษา ต้นมันเราไว้แบบเหมือนของผมนี่ครับ รับรองว่าไม่ตายครับ ต้นไม่ตายครับ ยังไงก็ไม่ตายครับนี่ครับ ใครรู้วิธีการเก็บ ไว้แบบผมนี่ครับเราต้องละเอียดครับ เป็น คนทำสวนทำไร่เกษตรกรนี่เราต้องละเอียด ถ้าเราไม่ละเอียดไม่รอบคอบ เราจะเสียใจ เสียน้ำตาได้นะครับเราต้อง มีความละเอียดในการกระทำเกษตรกรครับ เราจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ ก็ทำสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะ ไม่ได้อะไรแล้วครับนี่นะครับ ทำแบบผมนี้รับรองว่า2 เดือน3 เดือนเนี้ยถ้าฝนไม่ตก รับรองว่าต้นมันไม่ตายครับไม่มีการตายครับเพราะว่ามันอยู่ใน ดินแบบนี้ดินก็ยังมีความชื้นสูบน้ำใส่ตลอดครับนี่ผมกะว่าอาทิตย์หนึ่งมาสูบ ลาดให้ครับ อาทิตย์หนึ่งมาสูบลาด สูบลาด สูบลาด ให้ทั่ว อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วครับให้ดินมันมีความชื้นครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ หัวมันก็ยังเหลืออยู่แล้วครับเพราะว่าผู้รับเหมาเก็บไม่หมดครับไม่เป็นไรครับเอาไปเป็นปุ๋ยได้ครับ เป็นปุ๋ยได้ปุ๋ยหมักในดินครับสามารถเอาไว้ได้ครับ ถ้าผู้รับเหมาเก็บไม่หมดเราก็สามารถ ให้มันหมักอยู่กับขี้ดินเป็นปุ๋ยได้ครับ นะครับ สมบูรณ์แบบเลยครับเนี่ยครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนุ่มต้นอีสานให้ครบผู้ติดตาม 1,000 เร็วๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ยอด ผู้ติดตามก็แค่438 439 เองครับ ยังขาดอีกเยอะเลยครับที่จะครบ 1,000 คนครับ ยังไงก็ขอ ให้ FC ทุกท่านทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวย ในการปลูกมันหรือทำเกษตร อะไร ก็ได้ครับที่เป็นการเกษตรปลูกผลไม้ปลูกอะไรปลูกผักอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอได้เงินทอง ไหล เข้ามาในเลี้ยงในครอบครัว ของเรานะครับ ไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ